ไม่คิดว่าผมจะรอดผ่าท้องไอ้เข้ออกมาเหมือนกับมารดาที่ผ่าคลอดติดอยู่ในท้องตั้งยี่สิบปีจนชีวิตเกือบมอดได้ข่าวว่ามั่วอยู่นี่พี่อยากจะหอมสักสองฟอดอย่ามาขวางคาบอยเอ็มซีฉลาดน้อยฮะหรือว่าแกเป็นลูกสมุนไอ้กากอยแอบมาสวมรอยรู้ทันฉันจะหั่นแกเหมือนหอมซอยคราวนี้ไม่มีพลาดประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย
กาคอยใครกาคอยไหนข้าไม่รู้จักรู้จักแต่ซูเปอร์แมนคนที่แข็งแรงเพราะแมงมุมกัดแป๊บนึงขอให้ขอพักกินน้ำลาย คนอื่นเขาเรียกน้ำลายแต่ข้าเรียกมันว่าน้ำหมักน้ำหมักของข้าอร่อยข้ากินบ่อยๆเองลองสิกินน้ำหมักประหยัดไม่ต้องซื้อน้ำให้เสียเงินฟรีกินแล้วผ่อนคลายหลับสบายคลอกฟรีได้ยินว่าตามหามวยที่รักจ๋ามานี่
มวยเธอมาทำอะไรกับหมอนี่พี่แจ็คมาช่วยมวยแล้วไหนไอ้กากอยมันอยู่ไหน
กากอยมันตายไปตั้งนานแล้วพี่ ตอนนี้มุ้ยแต่งงานใหม่กับพี่สุดหล่อคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาฉลาดน้อย แต่ว่านิสัยดีมุ้ยเห็นพี่ถูกไอ้เข้กินเลยนึกว่าตายคาที่
โธ่มวยไม่นะ